ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่โอบล้อมด้วยทุ่งนาและป่าไผ่ มีบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่โรงเรียนมัธยมถูกทิ้งร้างมานานกว่า สามสิบ ปี บ้านไม้สองชั้นหลังนี้ทรุดโทรม หลังคารั่ว หน้าต่างแตก และปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนา ที่ยึดเกาะราวกับจะกลืนกินตัวบ้าน ชาวบ้านเรียกขานสถานที่นี้ว่า บ้านคุณย่าทับทิม ตามชื่อของเจ้าของเดิมที่เสียชีวิตในบ้านอย่างปริศนา เรื่องเล่ากล่าวว่า วิญญาณของคุณย่าทับทิมยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน คอยปกป้องสมบัติลึกลับที่เธอซ่อนไว้ และลงโทษใครก็ตามที่กล้าเหยียบย่ำเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต แก๊งวัยรุ่นสี่คน โจ นักเลงประจำโรงเรียน มิน สาวเปรี้ยวที่ชอบความตื่นเต้น ตั้ม เด็กเนิร์ดที่ถูกเพื่อนลากมา และฟาง สาวขี้อายที่แอบชอบโจ ตัดสินใจท้าทายคำเตือนของชาวบ้านในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์เต็มดวง มินเป็นคนจุดประเด็น เธอได้ยินจากรุ่นพี่ว่า บ้านร้างนี้มีสมบัติลับซ่อนอยู่ และถ้าใครหาเจอจะรวยทันที โจที่อยากโชว์ความกล้าเห็นด้วยทันที ส่วนตั้มพยายามคัดค้าน แต่สุดท้ายก็ยอมตาม เพราะไม่อยากถูกหาว่าขี้ขลาด ฟางเองก็จำใจไปด้วย เพราะไม่อยากถูกทิ้งไว้คนเดียว ทั้งสี่คนนัดเจอกันหน้าบ้านร้างตอนสามทุ่ม พวกเขาพกไฟฉาย ไม้ตีเบสบอล และโทรศัพท์มือถือ พร้อมหัวใจที่เต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและกลัวเล็กน้อย พวกเขาดันประตูไม้ผุพังเข้าไป เสียงบานพับสนิมดัง แกรก สะท้อนไปในความเงียบ ภายในบ้านมืดสนิท กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นเน่าคลุ้งไปทั่ว พื้นไม้ลั่นทุกย่างก้าว และเงาของเฟอร์นิเจอร์เก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ดูเหมือนมีชีวิตในแสงไฟฉาย นี่มันก็แค่บ้านเก่าๆ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัว โจพูดเสียงดังเพื่อกลบความกลัว ขณะที่ตั้มก้มมองโทรศัพท์เพื่อเช็คสัญญาณ แต่พบว่าไม่มีสัญญาณเลยทั้งที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน กลุ่มวัยรุ่นเริ่มสำรวจบ้าน โจนำทีมขึ้นไปชั้นสอง ขณะที่มิ้นถ่ายวิดีโอเพื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ฟางเดินตามหลังสุด มือสั่นขณะจับไฟฉาย เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจ้องจากมุมมืด พวกเขาค้นห้องนอนเก่า ห้องครัวและห้องโถงใหญ่ แต่ไม่พบอะไรนอกจากฝุ่นและใยแมงมุม จนกระทั่งตั้มสะดุดเข้ากับกล่องไม้เก่าในห้องใต้บันได ภายในมีจดหมายเก่าขาดวิ่น เขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า อย่ารบกวนสมบัติของฉัน ผู้ใดที่ล่วงล้ำจะไม่มีวันออกไปได้ มินหัวเราะ <laughs> นี่มันแค่ขู่เด็กๆสินะ แต่ขณะที่พูดเสียงปั้ง ดังสนั่นจากประตูหน้าบ้าน ราวกับมีคนปิดมันลงแรงๆ ทั้งสี่คนวิ่งไปที่ประตู แต่พบว่าประตูล็อกแน่น แม้จะไม่มีกุญแจหรือกลอนใดๆ พวกเขาพยายามผลัก ดึงและทุบ แต่ประตูไม่ขยับ สงสัยลมพัด โจพูด แต่สีหน้าของเขาเริ่มซีด ตั้มลองเปิดหน้าต่าง แต่ทุกบานถูกปิดตาย ราวกับถูกตอกตะปูจากด้านนอก ฟางเริ่มร้องไห้เบาๆ ขณะที่หมินตะโกนให้ทุกคนใจเย็น จากนั้นเสียงฝีเท้าดัง กึก กัก จากชั้นบน คล้ายมีคนเดินช้าๆไปมา ตามด้วยเสียงหัวเราะแหบพร่าของผู้หญิงชราที่ดังก้องไปทั่วบ้าน ไฟฉายของโจดับลงกระทันหัน และโทรศัพท์ของมินปิดตัวเองโดยไม่มีสาเหตุ ทุกคนเริ่มตื่นตระหนกเมื่อรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถออกจากบ้านได้ ทั้งสี่คนตัดสินใจรวมตัวกันในห้องโถงใหญ่เพื่อความปลอดภัย แต่ความรู้สึกถูกจ้องมองยิ่งรุนแรงขึ้น มินเริ่มเห็นเงาผู้หญิงชราผมขาวยาว ยืนอยู่ที่มุมห้องในความมืด เธอกรีดร้องและชี้ให้เพื่อนๆดู แต่เมื่อไฟฉายส่องไป เงานั้นหายไป ตั้มพยายามใช้ความรู้วิทยาศาสตร์อธิบาย ว่ามันเป็นแค่ภาพหลอนจากความเครียด แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า สมบัติของฉัน คืนมา โจเริ่มโวยวาย คว้าไม้ตีเบสบอลทุบกำแพงเพื่อหาทางออก แต่ทุกครั้งที่ทุบ ผนังเหมือนจะสั่นสะเทือน และส่งเสียงหัวเราะของผู้หญิงชรากลับมา ฟางที่นั่งร้องไห้อยู่มุมห้อง เริ่มเห็นภาพหลอน ผู้หญิงชราหน้าตาน่าเกลียดกลัว เดินตรงมาหาเธอ มือเฉียวย่นยื่นออกมาเหมือนจะบีบคอเธอ ฟางกรีดร้องและเป็นลมไป เมื่อฟางเตือนขึ้นมา เธอเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเธอว่าเห็นคุณย่าทับทิม ในชุดผ้าขัดวิน ดวงตาของเธอว่างเปล่า และเต็มไปด้วยความโกรธ เธอพูดซ้ำๆว่า พวกแกขโมยของของฉัน จะไม่มีวันได้ออกไป ตั้มที่เริ่มกลัวแต่ยังพยายามใช้เหตุผล เสนอให้ทุกคนค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในบ้าน พวกเขาค้นเจอกล่องไม้ใบเดิมในห้องใต้บันได ซึ่งนอกจากจดหมายแล้วยังมีสมุดบันทึกเก่า เขียนด้วยลายมือสั่นๆ บันทึกเล่าว่า คุณย่าทับทิมเป็นหมอผีประจำหมู่บ้าน เธอเก็บสมบัติลับซึ่งเป็นเครื่องรางอันโบราณ ที่ใช้ปกป้องหมู่บ้านจากวิญญาณร้าย แต่เมื่อเธอเสียชีวิตกระทันหันจากอาการป่วย สมบัติชิ้นนั้นถูกซ่อนอยู่ในบ้าน และวิญญาณของเธอยังคงปกป้องมันไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของคนที่ไม่สมควร เราอาจรบกวนอะไรบางอย่างที่ไม่ควรแตะต้อง ตั้มพูดด้วยสีหน้าซีด ถ้าอยากที่ทุกเราออกไปได้ต้องทำให้วิญญาณของคุณย่าทับทิมสงบลง ทั้งสี่คนตัดสินใจทำพิธีขออมา ฟางที่เคยเรียนวิธีทำพิธีมาจากยาย เสนอให้จุดธูปและวางเครื่องเซ่นไหว้ที่พบในครัว คือข้าวเหนียว กล้วย และน้ำเปล่า พวกเขานั่งล้อมวงในห้องโถงใหญ่ จุดธูปสามดอก และพูดคำขออมาด้วยน้ำเสียงสั่นเทา คุณย่าทับทิม พวกเราขอโทษที่รบกวนบ้านของท่าน พวกเราไม่ได้ตั้งใจขโมยสมบัติ หรือทำให้ท่านโกรธ ขอท่านโปรดปล่อยพวกเราไป พวกเราจะเคารพสถานที่นี้ และบอกต่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน เมื่อธูปไหม้ความหนาวเย็นในห้องเริ่มจางลง แต่แล้วร่างของผู้หญิงชราปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา ใบหน้าของเธอดูสงบลงเล็กน้อย แต่ดวงตายังคงจ้องมองด้วยความสงสัย เธอพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าว่า คืนสมบัติของฉัน แล้วจะปล่อยพวกเจ้าไป ตั้มรีบคว้ากล่องไม้ที่มีเครื่องราง นั่นคือกำไลแซเลือน ที่มีอักษรโบราณสลักอยู่ และวางลงหน้าวงธูป นี่คือของของท่าน เราจะไม่แตะต้องมันอีกต่อไป ร่างของคุณย่าทับทิมค่อยๆจางหายไป เสียงหัวเราะและฝีเท้าสิ้นสุดลง ประตูหน้าบ้านที่เคยล็อกนั่น เปิดออกเองช้าๆ เผยเห็นแสงจันทร์ด้านนอก ทั้งสี่คนวิ่งออกจากบ้านโดยไม่หันหลังกลับ พวกเขารู้สึกถึงลมหายใจที่โล่งอั่ว เมื่อเท้าเหยียบพื้นหญ้านอกบ้าน หลังจากคืนนั้น แก๊งวัยรุ่นทั้งสี่ไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นี้อีก และไม่มีใครกล้าลองดีที่บ้านร้างนี้อีก ชาวบ้านเล่าว่า บ้านคุณย่าทับทิมเงียบสงบลงหลังจากนั้น แต่บางคืนที่พระจันทร์เต็มดวง ผู้ที่เดินผ่านยังจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆในบ้าน สมบัติของฉัน อย่าแตะต้อง